สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่episode แรกของการรีวิวสินค้า วันนี้เอกามาพร้อมกับนี่เลย นาฬิกา Imoo Watch Phone เนาะรุ่น Q12B B-Boy นะฮะ B Brazil นะฮะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้นะฮะ 220 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีฟีเจอร์มีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสะดุดตาสวยงามเท่ แล้วก็น่ารักด้วยนะฮะ อันนี้รุ่นนี้ Q12B มี 2 สีนะฮะ ก็คือสีน้ำเงิน สีแล้วก็สีชมพู วันนี้เอกาเลือกสีน้ำเงินมา 3 อันเลย สั่งมาให้ลิงน้อยที่บ้านนะฮะ 3 คนเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกเนาะว่าเป็นยังไง นี่ไปดูแต่ละส่วนกันเลยนะฮะ โอเค ด้านหลังนี่จะเป็นลำโพงนะฮะ เสียงดีทีเดียวเนาะ เวลาเปิดเครื่องแล้วก็จะเป็น QR code เป็นเลข IMEI หรือเลขเครื่องของแต่ละเครื่องนั่นเองนะฮะ นี่ข้างบนก็จะเป็นกล้องนะฮะ สามารถถ่ายรูปได้ ด้านข้างก็จะเป็นสาย USB สายต่อนะฮะ เอาไว้ชาร์จเนาะ ชาร์จเวลาแบตหมด ต่อกับคอมพิวเตอร์หรือsaving อะไรนะ power bank ได้เลยฮะ นี่ อันนี้จะเป็นสายชาร์จเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ข้างด้านซ้ายจะสามารถแกะออกได้นะฮะ นี่เดี๋ยวต่อให้ดูเลย ต่อปุ๊บ สามารถชาร์จแบตได้เลยกับสาย USB ต่างๆเนาะในเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเดสก์ท็อปหรือแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์พกพาก็ได้นะฮะ นี่เสียบ power bank ก็ได้ ตามสะดวกเลย เดี๋ยวเอกาจะลองเปิดเครื่องให้ดูเปิดมาก็จะเสียงดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า hello เนาะเวลาปิดก็จะมีคำว่า bye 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 นะฮะ คราวนี้หลักการใช้ก็คือสไลด์นะฮะ เป็น touch screen เนาะ สไลด์แบบนี้ไฟฉาย micro chat ความเร็วในการเรียนรู้ก็คือเครื่องคิดเลขรูปภาพ นี่เป็นแกลเลอรี่นะฮะ นี่ส่งถ่ายรูปรายชื่อ แล้วก็โทรศัพท์นะฮะ นี่กดเบอร์โทรหาเลยเนาะนะมืออย่าเปียกนะฮะ ถ้ามือเปียกก็จะกดยากนิดนึงเนาะระหว่างนี้ขอตัวไปทามือทาครีมนิดนึงเพราะมือเหี่ยวเหลือเกินนะฮะ นี่พอทาเสร็จแล้วก็มารีวิวต่อ สไลด์สไลด์ อันนี้เป็นจุดสำคัญเนาะเมื่อกี้เข้ามามันจะมีนี่เลขเครื่องของเขานะฮะ เข้าไปที่รหัสลงทะเบียนเนาะ รหัสลงทะเบียนเนี่ยฮะ สองคนเลย เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้จะเป็น00อยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเป็น QR code แล้วก็เป็นเลข00มันจะ เป็น0แบบนี้ถ้าเราไม่ใส่ซิมมันจะต้องคู่กับซิมนั่นเองนะฮะ แล้วมันทำยังไง ก็ต้องซื้อซิมมานะครับ เอกาซื้อซิมจะเป็นค่ายไหนก็ได้เนาะวันนี้เอกาซื้อมา One to Call AIS นะฮะซื้อมา50 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ จัดการแกะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆ คว่ำท้องเขาขึ้นมาแล้วหาที่ที่เป็นนี่เขามีช่องว่างที่เป็นแบบจุดที่สามารถใช้เล็บแกะได้แต่แนะนำให้ใช้ปากกาหรืออะไรก็ได้ที่มีความแข็งแต่อย่าแข็งเกินไปจน ทิ่มแบตเตอรี่เขานะฮะ นี่เอกาก็ค่อยระมัดระวังในการแกะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้มีแถบๆแบบนี้นะฮะ เนาะจากนั้นเอกามันจะมี2แถบแถบด้านบนเข้มด้านล่างจะจางๆนะฮะจำไว้แบบนี้บนเข้มล่างจางๆเราก็จะแกะด้านล่างขึ้นไปนี่ขึ้นไปแล้วก็เอามือประคองเขาไว้แบบนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นถาดใส่ซิมเนาะ มาใกล้ๆนะฮะซูมซูมซูมมาใกล้ๆ ก็จะมีคำว่าล็อกเนาะ เลื่อนขวาก็จะล็อก แต่ถ้าเลื่อน เลื่อนซ้ายล็อกเลื่อนขวาก็จะเป็น open นะฮะ open ลอง ก็จะลองเลื่อน ไปทาง ซ้าย เปิดได้แล้วจากนั้นเราแกะซิมออกมาใส่เลยนะฮะ เราก็จะแกะซิมมาใส่เลย หลายๆคนคงจะมันไม่ยากเนาะอันนี้เอกาแบบรวบรัดตัดตอนมาตอนที่ เปิดใช้เครื่องเลยเนาะจากการแกะกล่องอะไรเอกาไม่รีวิวนะฮะ ก็ตามนั้นแหละตามที่พัสดุส่งมาเนาะ อาจจะแตกต่างกันบ้างนะฮะ นี่ พอได้ซิมได้ที่เราจะเอาแถบแม่เหล็กลงไปนะฮะตามรูปแบบของซิมเลย เขาก็จะมี ด้านหนึ่งที่เขาบิ่นๆนะฮะเราก็ใส่ให้ตรงตามรูปแบบเขานั่นแหละจริงๆต้องเสียบใส่ตรงข้างบนเลยนะฮะเสียบใส่ ฐานข้างบนก่อนแล้วก็พับลงไปจากนั้นเอกาจะใช้นิ้วมือค่อยๆกดนะฮะแล้วก็ใช้ด้ามในการด้ามกดสิวนี่แหละ เขี่ยเข้าไปตามแนวที่เขาบอกเนาะสไลด์เข้าไปก็เป็นการบล็อกนั่นเองนะฮะจากนั้นเราเหมือนเดิม แถบเข้มอยู่บนแถบ จางอยู่ข้างล่างนะฮะ นี่พอตอนใส่ให้เพื่อนๆเห็นรูปโทรศัพท์ไหมฮะรูปโทรศัพท์คือด้านล่างเนาะแล้วด้านกล้องนี่จะเป็นด้านบน แล้วเราจะเอาลำโพงตรงที่เป็นลำโพงเนี่ยฮะก็อยู่ด้านบนเหมือนกับกล้องนั่นเองนี่ใส่เข้าไปแล้วกดแป๊กลงไปง่ายนิดเดียวนะฮะ นี่ จะต้องตั้งนาฬิกาก่อนเนาะ นี่เลขเครื่องจะยังไม่ขึ้นนะฮะ มันจะขึ้นแถบข้อมูลแอปพลิเคชันเนาะ นี่ข้อมูลอุปกรณ์ นี่ข้างล่างมาแล้วนะฮะ นี่หลังจากใช้เวลาสักพักในการอ่านข้อมูลเนาะ นี่ขึ้นมาปุ๊บ เราต้องไปที่ registration นะฮะ การลงทะเบียนเนาะ เราก็จะใส่อีเมลของเราเนาะ นี่เราใส่อีเมลของเราอันนี้ จากนั้นก็ใส่รหัสที่เขาให้มานะฮะ พิมพ์ตามที่เห็นเลย แล้วเราก็กำหนดรหัสผ่านของเราเองนะฮะสำหรับแอปนี้เนาะ ช่องที่3อ่ะ ช่องที่2จะเป็นรหัสที่เขาให้มานะฮะ ทดสอบว่าเราเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า แถบที่3ใส่รหัสที่ตั้งใหม่เลยเนาะ ไม่ต้องเป็นรหัสอันนั้นนะ ไม่ต้องเป็นรหัสอีเมลนะฮะ สามารถใช้ได้ทั้ง Gmail และอีเมลเนาะ และ Hotmail นี่ลองใส่เข้าไปดู สำหรับสั่ง 3 เครื่องก็จะไม่เสียค่าส่งนะฮะ ฟรีค่าส่งเนาะ แต่สั่งเครื่องเดียวก็จะค่าส่ง 33 นี่ขึ้นมาแบบนี้สแกนปุ๊บ เราสแกนปุ๊บก็จะขึ้นแถบตรงนี้ตามที่ลูกศรชี้นะฮะ นี่กดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเลขเครื่องมา ขออนุญาตปิดไว้เนาะ Basic Information ก็ใส่ขออนุญาตเขียนปุ๊กลุกแล้วกันเนาะ I'm dad อันนี้เขาจะให้เลือกบทบาทนะฮะ I'm dad ฉันเป็นพ่อ เอกาก็เลือก I'm uncle เป็นน้านะฮะ เป็นลุง เป็นน้า เป็นอา ก็จะมีบอก dad mom grandmother grandfather brother sisters อะไรก็แล้วแต่เนาะ uncle auntie เอกาก็เลือก uncle นะฮะ คุณลุงเนาะ เป็นคุณน้า นี่ปุ๊กลุกเขาก็จะบอกตำแหน่งเลยนะฮะ ว่าหญิงปุ๊กลุกอยู่ที่ไหนเนาะ จริงๆ เอกาลงให้อีกคนนึงไปแล้วนะฮะ บอกตำแหน่งเลยเนาะ บอก GPS ว่าอยู่ตรงไหนของโลกของประเทศของจังหวัดนะฮะ อันนี้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถศึกษาหาข้อมูลได้เนาะ นี่ไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกัน ขอให้รู้ว่าใช้ยังไงเริ่มต้นใช้งานยังไงเนาะ นี่ แล้วเบอร์โทรติดต่อ contact เอกาก็จะพิมพ์ชื่อเอกาลงไปนะฮะ เป็นชื่อด้านบนจะเป็นชื่อเนาะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเบอร์โทร แล้วเราก็จะลองโทรไปติดนะฮะ นี่ขออนุญาตปิดไว้ เราสามารถโทรติดต่อกันได้ ส่งข้อความหากันได้ เขาโทรมาหาเรา นาฬิกาโทรหาเรา เราโทรหานาฬิกาได้นะฮะ อันนี้สะดวกเนาะ ได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะ นี่อยากเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อใหม่ก็สามารถเพิ่มได้ตรงเครื่องหมาย add นะฮะเครื่องหมายบวกเนาะ โอเค เป็นไงบ้างฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าเห็นว่าคลิปของเอกามีประโยชน์และมีสาระก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกาในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัว ลาไปก่อนแล้วฮะ บาย